เอามาเลยเกินแต่อยากให้กินจะค่ำเลยท่านกินข้าวสวย
สวัสดีครับพี่น้องป้องไป ช่อง
โอ้ย
อยู่มาบ่
บ่าวปลาผ้ามวล
พอดีละ
มือนี่
คือว่าดีตัว
เขากูก็สิขายมื้อนี้ละ
เฮามีเมนูพิเศษ มื้อนี้ครับ มื้อนี้ครบครอบครัวครับตัวขาดแต่อีลุง นี่ครับพ่อแม่นะครับเมีย นี่ผู้วันเกิด
มื้อนี้วันหยังวะ
ผู้วันเกิด
มันสุกเบิดแล้วเนี่ยพ่อ
มื้อนี้ทูยู
มื้อนี้เฮา
มือลุงกินอีกมือลุงกินอีกเด้อ
มื้อนี้มื้อทูยู
ลุงมายังกินอีกนะ
หยุดหยุดบ่น้ำใยแล้วจังกินบัด
วันนี้
บ่ล่ะ
ยา
วันนี้เป็นวันเกิดของ
ฮะ
มื้อนี้เป็นมื้อทูยู
มื้อเป็นวันเกิดของไผมื้อนี้วันเกิดไผมื้อนี้เรียกว่า
มื้อทูยู
บ่แม่
วันเกิดไผมื้อนี้
แม่ธนุ
เครื่องสวนก็เลี้ยงซะก่อน
ตะนูเดช
แม่ธนุ
มันแล้วสวนอีก
นี่ครับมุมนี้นี่ได้แล้วครับว่าเขากินประจำ
เรื่องนั้นบอก เรื่องนี้
อะไรคะ
ไปหาบ้าน
ส่วนนี้เขาล่อ
ไป
ปิดไฟในเด้อหูบ่มึงปิดไฟดอกทาเลยเด้อ
อืม พอ แซ่บ
เพราะมันตาบ้านโควิด
นิ่มนิ่ม
เดี๋ยวเรามาล่อทำเซอร์ไพรส์ครับมื้อนี้
เมื่อไหร่พ่อ
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday.
เอาเลย
เป่าเป่า
เย้
อันนั้นแม่เที่ยงแม่จนสูง
ไฟเป็นอะไรที่เที่ยงมา
เปิด ดิน